ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู
วันที่ 21 พฤษภาคม 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 5 เจาะ 60 64 เน้น 62 67 เจาะ 50 54 เน้น 51 และ 58 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 365 แนวทางฮานอยใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 44 ชุด 3 ตัว 764
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ